แกะเจ้ามือเจ้าแกะเจ้าตัดปลายมันก่อนบ่แกะสดกับแกะสุกอันใดมันยากแม่ หึ พี่น้องสวัสดีจ้ะพวกเจ้าละเบิ่งหน่อโจดพี่น้อง หน่อโจดหน่อโจดนี่บ่แม่นหน่อไลเด้อพี่น้องเด้อเป็นหน่อโจดเพิ่นเอิ้นหน่อโจดหน่อเพกแม่นบ่แม่
เออหน่อเพกหน่อเพก
เออหน่อเพกหน่อโจดเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นเนี่ย บ้านไผบ้านพวกเจ้าก็สิมีอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันบ่แม่น
บ่กิน
แม่นบ่โอ้ยเพิ่นก็สิกินคือกันล่ะแม่
เพิ่นสิกินแต่อันนั้น
นี่ถือว่าหน่อนี่ถือว่าหน่อใหญ่อยู่เด้พี่น้องคันธรรมดามันสิหน่อน้อยๆเนี่ย เพิ่นนั่นเพิ่นต้มมาแล้วเพิ่นมาขายให้บัดนี้กินบ่ทันกินบ่ทันข้อยก็เลยว่าแกะซะเป็นหยังแม่แกะแล้วมันจะค่อยบ่บูดง่ายแกะแล้วก็นึ่งใหม่ใส่ตู้เนี่ยจ้ะพี่น้อง เป็นหน่อโจดหน่อโจดนี่สิแซ่บกว่าหน่อไม้แม่นบ่แม่
ก็แซ่บ
แซ่บกว่าหน่อไม้เด้อจ้ะหอมคล้ายๆคล้ายๆกับหน่อไล มันสิออกคล้ายๆกับหน่อไลจ้ะพี่น้องบ้านพวกเจ้าทั้งอุดรทั้งอุดรหนองคายทั้งพุ่นเพิ่นสิมีหน่อไลเด้แม่ ทั้งอุดรทั้งหนองคายทั้งใดแต่ว่าหน่อไลบ้านเฮาบ่มีเนาะ
บ่มีดอกหน่อไหลมีแต่หน่อจุก
มีแต่หน่อโจดหน่อโจดหน่อเพกจ้ะพี่น้องเนี่ยหน่อโจดหน่อเพกนี่ ตัดเลย อันนี้ยอดมันแล้วก็ตัดออกจังซี่ ยอดปลายๆมัน เนี่ย เฮาอยากแกงเฮาก็ไปทุบแกงจ้ะพี่น้อง เฮาก็ทุบจังซี่แล้วนี่เพิ่นต้มมาแล้วเพิ่นมาขายให้ก็เลยซื้อเพิ่นอุดหนุนเพิ่นบัดนี้ก็เลยอันมันกินบ่ทันมื้อวานนี่ก็ซื้ออันแบบเพิ่นแกะมาแล้วมานึ่งไว้ ก็เลยว่าแม่เฮาแกะซะโอ้เสียงเพิ่นตัดไม้ตัดลายมาลวดปวดปาดอยู่ นี่จ้ะ เนี่ย มันหอมเด้อพี่น้องมันหอมเวลาเฮาแกงสดนี่แซ่บแซ่บเด้อเนี่ย แซ่บก็หน่อไม้จ้ะ เนาะแม่เนาะหรือว่าเป็นกับผู้มักบุเนี่ย มันหอม แซ่บจ้ะ หน่อใหญ่ๆแกะ
มา
โอติเออ <laughs> นี่ บ่คือกันเด้อเนาะ ตั้งแต่ข่อยเป็นสาวแม่ข่อยไปเก็บมีแต่ลำน้อยๆบ่อุดมสมบูรณ์จังซี่ได้แม่
ไฟใหม่ได้น้ำน่ะ
เออยามไฟใหม่มาอันฝนห้วยใหม่ ฝนตกใหม่จ้ะพี่น้องไปเก็บ
เดือน 3เดือน 4
เออฝนห้วยลงมาใหม่หั่นน่ะไปเก็บมาแกงแซ่บหอมโอ้ข่อยจำได้ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องนี่ล่ะหน่อเพกหน่อเพกหน่อโจดเด้อ แม่สมัยแต่พวกจะเป็นสาวเป็นจังใด
มีแต่หน่อน้อยล่ะคือบ่เห็นหน่อจังซี่
บ่ออกบ่งามจังซี่แม่นบ่แม่ อันนี้ถือว่างามเด้อพี่น้องเด้อธรรมดามันสิหน่อน้อยจ้ะ หน่อน้อยสิลิ้นสะแล่นเนาะแม่เนาะ
เออน้อยๆน้อยกว่านี้ไฟใหม่แล้วก็
ไฟใหม่แล้วก็ขึ้น
แดงใจไว้ใจไว้
เออ เก็บมาแล้วเราก็มาทุบทุบแกงจ้ะพี่น้องโอ้ยแซ่บ คือแม่นมันเป็นเฮาคือแม่นนะคือแม่นเฮาบ่ทันเฒ่าแล้วมันสิแซ่บคือใดบ่แม่ พอซุมื้อนี้ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะวะ <laughs> ข่อยบ่ทันได้เบื่อรสชาติของอาหารได้ข่อยกินหยังก็แซ่บ <laughs> เออ นี่ แกะนี่จ้ะแกะแล้วก็สินึ่งใหม่นึ่งใหม่
แข็งกว่าเนาะ
แข็ง
กว่าอันนั้น
แข็ง
เออมันสุก
นี่จ้ะ นี่เฮาก็ตัดออกนี่ จั่งซี้ กินเป็นคำๆ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ <laughs> เฮ็ดให้เบิ่ง พวกเจ้าก็สิมีคือกันนั่นล่ะ